สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจแล้วนะคะพบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีหน้านะคะที่คาดว่าจะขยายตัวได้ถึงร้อยละ 3 ถึง 4 นั้นปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญนอกเหนือจากภาคการส่งออกก็คือการเดินหน้าโครงการลงทุนจากภาครัฐและภาคเอกชนที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ปรับตัวดีขึ้นนะคะโดยในวันนี้ค่ะจะมีการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าบอร์ด BOI ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานนั้นนะคะก็คาดว่าที่ประชุมจะมีการอนุมัติการลงทุนมูลค่ากว่า 100,000 ล้านบาทโดยเฉพาะการอนุมัติการลงทุนของค่ายรถยนต์ 4 รายที่ยื่นขอส่งเสริมการลงทุนภายใต้โครงการรถยนต์ประหยัดพลังงานตามมาตรฐานสากลหรือว่า Eco Car ระยะที่ 2 เพิ่มเติมจากการประชุมครั้งก่อนที่บอร์ด BOI ได้อนุมัติการลงทุนให้ไปแล้ว 5 รายรวมเงินลงทุนกว่า 50,000 ล้านบาทกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น 852,000 ล้านบาทรวมถึงคาดการณ์กันค่ะว่าจะมีการพิจารณาในเรื่องยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนใหม่ของ BOI ที่คาดว่าจะประกาศใช้ภายในต้นปี 2558 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงปลายปีนะคะกระทรวงคมนาคมก็ได้เริ่มเตรียมพร้อมแผนอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะซึ่งปีนี้เตรียมการล่วงหน้าเร็วกว่าทุกปีเนื่องจากคาดว่าจะมีประชาชนใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นค่ะโดยปีนี้ค่ะกระทรวงคมนาคมได้กำหนดแผนอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม ปี 2557 ถึง 5 มกราคม ปี 2558 โดยจะมีการเพิ่มจำนวนรถทัวร์รองรับผู้โดยสารที่คาดว่าจะมีถึงวันละ 100,000 คน เพิ่มขึ้นจากวันละ 90,000 คนในปีที่ผ่านมาพร้อมกับเพิ่มจุดรับส่งผู้โดยสารอีก 3 จุดได้แก่บริเวณสนามกีฬาทูปะเตมี ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและกรมการขนส่งทางบก ส่วนรถไฟจะมีการเพิ่มเที่ยวรถอีกร้อยละ 50 เพราะคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการวันละกว่า 110,000 คนนอกจากนี้นะคะจะขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถบรรทุกให้หลีกเลี่ยงการขนส่งสินค้าผ่านเส้นทางหลักเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุโดยขณะนี้แผนอำนวยความสะดวกและปลอดภัยได้ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละ 80 คาดว่าในต้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีรับทราบ ภาคธุรกิจการเงินนะคะประเมินเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะขยายตัวได้ดีจากการใช้จ่ายและการลงทุนจากภาครัฐซึ่งจะทำให้ความต้องการใช้สินเชื่อเพิ่มขึ้นแต่เป็นห่วงเรื่องของกำลังซื้อของประชาชนที่ยังอ่อนแอจากภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำค่ะนายปรีดีดาวฉายกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยคาดการณ์ค่ะว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะขยายตัวอยู่ในกรอบร้อยละ 3.5 ถึง 4.5 โดยมีแรงขับเคลื่อนหลักมาจากการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐจึงคาดว่าการเติบโตของสินเชื่อโดยรวมของธนาคารในปีหน้าจะขยายตัวได้ร้อยละ 8 ถึง 9 ดีขึ้นจากปัจจุบันที่ขยายตัวร้อยละ 6.24 ขณะที่อัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพต่อสินเชื่อรวมหรือว่า NPL ปีหน้าจะอยู่ที่ร้อยละ 2.2 ถึง 2.3 ซึ่งใกล้เคียงกับปีนี้เนื่องจากแม้ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นแต่กำลังซื้อของประชาชนยังอ่อนแรงจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำจึงต้องติดตามการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งหากปรับขึ้นเร็วเกินไปอาจทำให้ภาระหนี้ครัวเรือนสูงเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ด้านนายธีรนันท์ศรีหงษ์กรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยว่าการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะส่งผลให้มีความต้องการเม็ดเงินลงทุนจำนวนมากธนาคารจึงตั้งเป้าเป็นธนาคารแห่ง AEC บวก 3 คืออาเซียนจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้โดยปีหน้าตั้งเป้ามีรายได้จากการปล่อยสินเชื่อให้กับนักลงทุนจีนในไทยกว่า 400 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีนี้ร้อยละ 16 และญี่ปุ่นกว่า 1,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 16 เช่นกันค่ะ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนค่ะจากแรงขายทำกำไรแต่ว่ายังเป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในภูมิภาคส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาขยับขึ้นได้เล็กน้อยค่ะด้วยความหวังที่ว่าจีนจะดำเนินนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไป 7.84 จุดนะคะปิดที่ 17,817.90 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 41.92 จุดหรือว่าประมาณ 0.89% และ S&P 500 นะคะเพิ่มขึ้นไป 5.91 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวชะลอลงนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างมากเนื่องจากตลาดตอบรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของจีนโดยนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าบวกขึ้นไป 66.62 จุดแต่ที่ 17,424.13 จุด ห่างเสงตลาดหุ้นฮ่องกงลดลง 3.3 ขออภัยค่ะลดลงไป 30.23 จุดเนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะปิดตลาดภาคเช้าดัชนีแตะที่ระดับ 1,589.19 จุดลดลงไป 0.95 จุดสวนทางกับช่วงเปิดตลาดที่บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะมูลค่าการซื้อขายกว่า 24,500 ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบนะคะ ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐลดลงไป 73 เซนต์ปิดที่ 75 เหรียญ 78 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลงไป 68 เซนต์ค่ะ ปิดที่ 79 เหรียญ 68 เซนต์ต่อบาร์เรล ราคาทองคำในประเทศวันนี้ปรับขึ้นลงรวม 2 ครั้งค่ะ แต่ว่าราคายังทรงตัว โดยราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 18,500 บาท ขายออก 18,600 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ 19,000 บาทถ้วนค่ะ